ดินแดนแห่งความสงบ หลวงปู่อบคนนับถือ เลื่องลือการเกษตร สุดเขตแดนท่าบ่อ งามละออวัฒนธรรมตำบลนาข่า องค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า บ้านพฤกษาหาร ตำบลนาข่า อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองหมื่นสองพัน ไร่ ทิศเหนือติดกับตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ทิศตะวันออกติดกับตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ทิศใต้ติดกับตำบลบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันตกติดกับตำบลกลางใหญ่ อำเภอกลางใหญ่ จังหวัดอุดรธานี องค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า มีทั้งหมด แปด หมู่บ้าน มีประชากรประมาณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ ราย โดยแบ่งหมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่หนึ่ง บ้านกวด หมู่ที่สอง บ้านโคกสว่าง หมู่ที่สาม บ้านโพนตาล หมู่ที่สี่ บ้านส้มโฮง หมู่ที่ห้า บ้านพฤกษาหาร หมู่ที่หก บ้านนาข่า หมู่ที่เจ็ด บ้านป่าหมากโมง และหมู่ที่แปด บ้านโคกถาวร พื้นที่ตำบลนาข่าส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลุ่ม เหมาะกับการเกษตร บางพื้นที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ และมีแหล่งน้ำจากห้วยโมง มีปริมาณน้ำสะสมบ้างในฤดูฝน ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวทำการเกษตร เช่น การทำนา องค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า เป็นองค์กรส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง เดิมมีฐานะเป็นสภาตำบล และได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เดิมเป็นอบต.ขนาดเล็ก ปัจจุบันปรับเป็นอบต.ขนาดกลาง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีนายชาญชัยบุญญานาม เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า นายศักดิ์สยามชาวแสน เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า นายปฏิวัติอุ่นคำ เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า และนายขวัญชัยผิวงาม เป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาตำบลนาข่า หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อก่อสร้างและซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐาน ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า ให้มีความสะดวกและมาตรฐาน เพื่อรองรับความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาขององค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า ตลอดจนแผนยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาจังหวัดหนองคาย ทั้งระบบคมนาคม ระบบไฟฟ้า และระบบประปา สอง ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนทางเศรษฐกิจ ระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชนในท้องถิ่น โดยส่งเสริมอาชีพและยึดหลักเศรษฐกิจอย่างพอเพียง เพื่อเพิ่มรายได้แก่ประชาชน ส่งเสริมการสร้างงานและสร้างอาชีพ อาทิ กลุ่มจักสาน กลุ่มเพาะเลี้ยงเห็ด เป็นต้น สาม ด้านการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เพื่อส่งเสริมด้านการพัฒนาการเมือง การบริหารให้สถาบันมีความมั่นคง และปรับปรุงการจัดระเบียบ การบริหารในองค์กรสามารถอำนวยความสะดวกในด้านการบริการประชาชน อย่างมีประสิทธิภาพในระดับสูง สี่ ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วยเหลือเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และเสริมสร้างทักษะของคนภายในชุมชน ทางด้านจิตใจ ด้านการศึกษา ด้านสุขภาพพลานามัย สวัสดิการ และสังคม ด้านกีฬา ให้มีคุณภาพและสามารถพึ่งพาตนเองได้ องค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า มีจุดยืนทางยุทธศาสตร์ ให้ความสำคัญต่อการดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการปรับปรุงฟื้นฟูพัฒนาการจากบริการสาธารณะหรือโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งถือเป็นภารกิจหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนพัฒนาด้านการศึกษา อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาคน พัฒนาประเทศให้มีคุณภาพสูง การพัฒนาที่ยั่งยืนควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านสังคม เศรษฐกิจ สภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ความสอดคล้องของแผนพัฒนาระดับต่างๆ รวมถึงพิจารณาวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการของประชาชน และความพึงพอใจของประชาชน ที่มีต่อการพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ภายในองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า